วิเคราะห์บอล by Ben10ล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การ preview วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกชิงอันดับที่ สาม ระหว่างอิตาลีครับจะพบกับเบลเยียมนะประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ แข่งขันกันที่จูเซปเป้เมซ่านะครับวันนี้ต้องบอกว่าอิตาลีได้เปรียบในเรื่องของการลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับโอเค เรามาดูกันต่อในเรื่องของสถิติ head to head ครับ พวกเขาเจอกัน หก นัดหลังสุดต้องบอกว่าอิตาลีนั้นแทบจะ ผูกปีชนะเลยนะครับ คือเจอกัน สอง ครั้งหลังสุดเมื่อประมาณกรกฎาคมนะครับกลางปีที่ผ่านมานะอิตาลีเอาชนะเบลเยียมไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในศึกฟุตบอลยูโรที่ผ่านมานะครับยูโรครั้งก่อนอิตาลีก็เอาชนะได้ สองศูนย์ ชัยชนะครั้งสุดท้ายของเบลเยียมเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า ในศึกการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนะครับเกมนั้นเบลเยียมเปิดบ้านถล่ม อิตาลีไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง แต่ว่าอีก สาม เกมก่อนหน้านี้ครับปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ครับชนะไป สี่หนึ่ง ปี สองพัน ครับอิตาลีชนะ สองศูนย์ แล้วก็ปี สองพันแปด ชนะ สามหนึ่ง ต้องบอกว่าสถิติค่อนข้างที่จะ เอนไปทาง อาซูรี่ซะส่วนใหญ่นะครับ ผลงาน หก นัดหลังสุดครับในฝั่งของอิตาลีเจ้าบ้านพวกเขาเพิ่งจะแพ้เกมแรกนะครับก็คือแพ้กับสเปนในศึกของฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศแต่ ผลงานที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาโชว์ผลงานได้สุดยอดนะครับถล่มลิทัวเนีย ห้าศูนย์ เสมอสวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์ศูนย์ ครับเสมอบัลแกเรีย หนึ่งหนึ่ง เสมออังกฤษ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็คว้าแชมป์นะครับแล้วก็เสมอสเปน หนึ่งหนึ่ง ในส่วนของฝั่งเบลเยียมครับพวกเขาแพ้เป็นเกมที่สองในรอบ หก เกมหลังสุดนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยเอ่อออกนำฝรั่งเศสไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะโดนฝรั่งเศสยิงคืน สาม ลูกรวดก่อนหน้านี้ครับเอาชนะเบลารุสได้ หนึ่งศูนย์ ชนะเช็ก สามศูนย์ ในบ้านบุกไปตบเอสโตเนีย ห้าสอง แล้วก็ชนะเบลเยียม สอง ประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะเฉือนโปรตุเกส หนึ่งศูนย์ นะครับ โปรแกรมถัดไปครับในศึกของฟุตบอลโลก เดือนพฤศจิกายนเดือนหน้านะครับเบลเยียมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเอสโตเนียครับส่วนอิตาลีจะเปิดบ้านรับสวิตเซอร์แลนด์ <coughs> มาดูกันต่อในส่วนของข้อมูลบ้างครับต้องบอกว่าอิตาลีนัดล่าสุดพวกเขาเล่นได้อย่างน่าผิดหวังนะครับต่อหน้าแฟนๆ ผลงานต้องบอกว่าสู้สเปนไม่ได้เลยวันนั้นแม้ว่าจะ เอ่อยิงประตูไล่คืนมาได้แต่ว่าต้องโทษก่อนว่าพวกเขาเนี่ยมีโอกาส จบสกอร์แต่ว่าไม่เฉียบคมแล้วพอไม่เฉียบคมโดนสเปนเล่นงานด้วยเกมโต้กลับด้วยเกมความเร็วหรือว่าการ pressing กระแดนสูงเนี่ยทำให้อิตาลีไปไม่เป็นนะครับโรเบโต มาร์ตินี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าเกมนั้นเนี่ยเขาวางแท็กติกผิดด้วยตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกแล้วก็ต้องโทษลูกทีมด้วยว่าไม่สามารถ จบสกอร์นะครับได้ตามที่ต้องการทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดท่าปาชัยไปและยิ่งมาเสียใบแดงจากโบนุชชีอีกนะครับก็งานหนักอิตาลีก็คืนคืนเป็นสองเท่าเลยนะครับในส่วนของโรเบโต มาร์ตินี่ครับออกมาพูดถึงเกมนี้นะว่าพวกเขาจะเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็จะทำให้แฟนๆเนี่ยกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายของ คนนี้บ้างครับโรเบโต มาร์ติเนสครับโอ้โหผลงานนัดล่าสุดต้องบอกว่าเล่นดีมากๆแต่ว่าเป็นบอลคนละครึ่งนะครึ่งแรก เป็นลูกทีมของมาร์ติเนสเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับนำสองประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าเกมนั้นเนี่ย ฝรั่งเศสสู้ไม่ได้เลยนะแต่ครึ่งหลังครับเดชองก็ไปแก้เกมแล้วก็มาได้สามประตูรวดเรียกได้ว่าเป็นสุดดราม่าเลยนะครับนำก่อน สองศูนย์ แล้วก็มาโดนไล่เป็น สองหนึ่ง หนึ่งสอง สองสอง ก่อนที่ลูกากูจะยิงประตูขึ้นนำแต่ว่าล้ำหน้านี่คือดราม่าเลยคือถ้านาทีนั้นนะครับนาทีที่แปดสิบสี่ แปดสิบห้าเนี่ยถ้าลูกากูได้ประตูลูกนั้นนะ เอ่อเบลเยียมอาจจะชนะแล้วก็เข้าสู่รอบชิงแต่พอมาได้ปุ๊บแล้วโดนฝรั่งเศสโต้กลับ นะครับเป็นเตโยเฮอร์นันเดสครับยิงจากนอกกรอบโทษสวยงามมากทำให้ฝรั่งเศสของเดชองเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเข้าชิงชนะเลิศ เกมนี้เนี่ยบอกว่ายานิกคาราสโกเนี่ยยิงกับโรเมลูลูกาคูโคหนึ่งลูกนะ ส่วน ทีมนิวครับโรเบโตมันชินี่ก็วันนี้น่าจะปวดหัวครับเขาจะคงเหลือแค่คิเอนี่คนเดียวอาจจะส่งบาสโตนี่ลงมานะครับนี่คือ รายชื่อผู้เล่นที่คาดการเอาไว้ชิโรเมลวิเล่นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บอาจจะได้เห็นมอสซิคีนครับลงมาแทนในเกมวันนี้ส่วนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับสำหรับ ลูกทีมมันชินี่ตัวหลักๆอยู่ครบกันหมดแต่ในฝั่งของเบลเยียมครับพวกเขาจะไม่มีโทมัสมูนิแยนะครับทอเกนฮาซาแล้วก็เมอร์เทนคริสเตียนยองเบนติเก้อเล็กซิสเลเมเกอร์กับอาตูเตเต้เนี่ยก็อาจจะได้โอกาสสองคนหลังนะนะครับส่วนเอดินฮาซาต้องบอกว่าเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องความฟิตนะครับแล้วก็เจ็บโคนขาหนีบเจ็บน่องเช่นเดียวกับเรโดทอซาร์วันนี้เขาจะได้ลงเล่นในเกมชิงที่สามแน่นอนนะครับคาดการณ์กันไว้แบบนั้นในฝั่งของลีกเลนครับ สื่อดังของอังกฤษก็ออกมาฟันธงมาแล้วว่าวันนี้มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่ทั้งสองทีมเนี่ยจะยิงประตูได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้เลือกเล่นไปที่อิตาลีชนะนะครับส่วนลูคาคู ก็ ตักข้อมูลนะนะครับสายของโรโมโน่เขาบอกว่า เอ่อ ลูคาคูน่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับจากการรายงานข่าวล่าสุดวันนี้เนี่ยอาจจะไม่มีลูคาคูนะเพราะว่าเพิ่งจะอัปเดต real time เมื่อสักครู่นี้เลยครับทั้งแฟนเพจของเชลซีแฟนเพจของอิตาลีสื่อดังๆอิตาลีเนี่ยก็ออกมาเล่นข่าวว่าลูคาคูมีปัญหาการบาดเจ็บจริงๆนะครับโอเค ในฝั่งของเจ้าบ้านครับวันนี้จะมาในแผนนะครับ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นดอนนารุมม่านะครับ คู่เซนเตอร์มีคิเอนี่ยืนคู่กับบาสโตนี่ทางซ้ายมีเอเมอร์สันครับทางขวามีคาราเบียตรงกลางสามตัวครับจอร์จินโยเปเลกินี่แล้วก็โรคาเทลลี่สามประสานในแนวรุกวันนี้จะมีคิเอซ่าครับมีลาสพาโดลี่แล้วก็เบราดี้คือ ชิโอเอโมบิเล่เนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยในส่วนของฝั่งเบลเยียมครับวันนี้พวกเขามาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นกูตัวครับเซนเตอร์ฮาร์ฟมีเดนด็อกเกอร์โบยาต้าแวนซองเกนตรงกลางมีวานาเคนนะครับยิงคู่กับวิเซลทางซ้ายมีฮาซานะครับทางขวามีเอ่อแคทชินี่แล้วก็สามแนวรุกจะมีทอซาร์นะครับเควินเดอะบอยแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยผมว่าจะน่าจะเปลี่ยน ไม่น่าใช่ลูคาคูครับอาจจะเป็น ตัวเลือกของ มาร์ติเนสก็จะมีอย่าง ถ้าผมจำไม่ผิดนะกองหน้าของเบลเยียมดีๆมีเยอะนะครับอาจจะต้องดูแหละว่าวันนี้มาร์ติเนสจะแก้เกมยังไงนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าตำแหน่งต่อตำแหน่งก่อนแล้วกันผู้รักษาประตูผมมองว่าวันนี้ดอนนารุม่าเกมล่าสุดกับสเปนเนี่ยโชว์เซฟสำคัญสำคัญเยอะแต่ว่าสำหรับผมฟอร์มยังไม่นิ่งนะส่วนกูตัวเนี่ยต้องบอกว่าสามลูกที่เสียเนี่ยมันสุดความสามารถจริงๆนะครับก็ผมมองว่าวันนี้ประตูกูตัวดูดีกว่าแม้ว่าจะเสียถึงสามลูกก็ตามนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากโบยาต้ากับเดนด็อกเกอร์ แฟนทองเก้นอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าคิเอเลนี่กับบาสโตนี่นะแม้ว่าบาสโตนี่จะเป็นสำรองก็ตามครับแต่ว่าอิตาลีเป็นบอลระบบรวมทั้งวิงแบ็กเอเมอร์สันกับคาริเบียนัดก่อนอาจจะเล่นไม่ดีแต่ว่าวันนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมว่า มาร์ตินี่คงกลับไปแก้เกมใหม่ครั้งหนึ่งผมว่าแผงหลังวันนี้ของอิตาลีทั้งสี่คนนะครับดูดีทั้งเรื่องของเกมรุกแล้วก็เกมรับส่วนวิงแบ็กนะครับหรือว่าริมเส้นของเบลเยียมเนี่ยมีแคชชินี่กับฮาซาตรงนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นถ้าถ้าต้องเล่นทางรับเป็นรุกผมกลัวว่า ถ้าเบลเยียมเล่นเกมรุกใส่อิตาลีเยอะๆแล้วโดนโต้กลับเร็วๆเนี่ย จะเป็นปัญหาตรงที่ว่าวันนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งสามคนไม่ได้เล่นด้วยกันบ่อย แม้ว่าจะติดทีมชาติมาแต่ผมรู้สึกว่าการที่พวกเขาเพิ่งลงนัดแรกครับความเข้าขาอย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันอาจจะดูดู drop กว่าอีกฝั่งหนึ่ง แล้วยิ่งต้องมารับมืออย่างคีเอซ่าอย่างเงี้ยโลคาเทลลี่อย่างเงี้ยนักเตะที่มีความเร็วอ่ะผมผมว่าวันนี้เบลเยียมกองหลังเหนื่อยครับส่วนตรงกลาง วานาเคนกับวิเซลผลงานนัดก่อนสำหรับผมถือว่าสอบผ่านนะในระดับหนึ่งแต่ว่าวันนี้เล่นแบบพะวงหลังอ่ะคือพอกองหลังไม่ใช่ตัวหลักอยู่ และยิ่งลูคาคูไม่อยู่เนี่ยผมว่าวันนี้เกมตรงกลางของเบลเยียมไม่น่าจะสู้จอร์จินโญ่เปเลกินี่แล้วก็โลคาเทลลี่ได้ สามคนนี้ของอิตาลีเนี่ยคือเกมครึ่งหลังเนี่ยเล่นดีมากนะครับแล้วก็มีโอกาสสร้างสรรค์เกมรุกได้เยอะพอสมควรแต่ว่าตามไม่ทันแล้วแต่ว่าวันนี้พอมาเจอเกมตรงกลางกับเบลเยียมเนี่ย ถ้าวัดกันเลยอิตาลีดูดีกว่าจริงๆนะครับแนวรุกนะครับเควินเดอร์บอยกับทอซาร์สองคนนี้โดดเด่นแน่นอนแล้วต้อง คงจะต้องเป็นเดอะแบก เล่นเล่นร่วมกับแคชชินี่เล่นร่วมกับฮาซาวันนี้ ผมมองว่าถ้าลูคาคูเซอร์ไพรส์ได้ลงนะ ก็อาจจะมีดีที่เรื่องของเกมรุกในฝั่งของเบลเยียมแต่ถ้าลูคาคูเจ็บจริงๆตามสื่อที่รายงานออกมานะครับวันนี้เบลเยียมเหนื่อย แล้วราคาที่เปิดมาเนี่ย ปอปอผมคิดว่าไม่น่าพอแล้ว <laughs> น่าจะไหลไปครึ่งลูกส่วนแนวรุกของอิตาลีครับสามคนเคซ่าลาสพาโดรีเบลาดี้ มีความเร็วทุกคนอ่ะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เกมรุกของอิตาลีน่าจะหลากหลายมากๆนะครับสุดท้ายครับผมรู้สึกว่าอิตาลียังมีดีกว่าทั้งในเรื่องของตัวผู้เล่นและก็ระบบการเล่น เบลเยียมบอกว่าวันนี้ไม่พร้อมจริงๆนะครับพวกเขาอาจจะไม่มีลูคาคูที่เป็นตัวความหวังแล้วก็ อาจจะ เขาเรียกว่าเกมรับอะน่าจะสู้ไม่ได้จริงๆ ขอเลือกเชียร์ไปที่อิตาลีดีกว่า เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยนะครับอิตาลีไม่น่าจะแพ้อีกแล้ว แล้วก็เต็มที่คือแค่เสียหูแล้วกัน ยังไงวันนี้ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่อิตาลีบี้ให้ยับครับ สุดท้ายถ้าหากคุณชอบเทปนี้ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานเบนเทนล้มโต๊ะด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ แอดไลน์มาได้ที่ แอท วี เค บี เอ แอล แอล ไลน์แอดนี้นะครับไลน์แอดเดียวรับทีเด็ดบอลเต็งบอลเซฟเมื่อวานนี้บอลเซฟเข้านะบอลเต็งก็ได้ไปในเรื่องของสวีเดนนะครับแล้วก็โดนฮังการีวัดกันไปแล้วกัน ส่วนวันนี้ไปที่อัสซูรี่ครับ ขอบคุณครับ